สองผ่านมาแบบนี้ <laughs> ลูกที่หนึ่งมันก็ดีอ่ะ ทุกคนก็ออกกำลังกายเดินกับน้องหมา ลูกที่สองมันจะแดงไหมดู มาผ่าให้ดูเฉย แต่ลูกนี้อาจจะไว้กินวันอื่น แต่ว่าลูกนี้จะกินหมดคืนนี้แหละ ลูกเล็กนะคะ โอ้ลูกนี้ไม่ได้แช่ตู้เย็นค่ะ เพราะว่าเอาไว้ข้างนอก มันก็จะต่างกัน แต่ผ่าแล้วจะไปใส่ข้างใน เดี๋ยวมาดูเนาะ ผ่าให้ดูเฉยๆนะคะ มาแล้วนะ โอ้ขนาดโอ้ไปใส่ห้องนั้นมันก็เย็นกว่าในตู้เย็นอีกโอ้ ไม่น่าเอาไปใส่ห้องนั้นไว้เลย ลูกนี้จงเย็นกว่า ต้องกินลูกนี้ก่อนละมัง ห้องนั้นมันเย็นเหรอตอนคืนสงสัยห้องนั้นมันเย็น น่าจะใส่ตู้เย็นไว้จะดีกว่า ถ้าใส่ตู้เย็นมันจะไม่ช้ำเยอะไง โอ้ย ต้องกินลูกนี้ก่อนละมั้งนี่ ก็สวยทั้งสอง ดูค่ะ แตงโม <laughs> มาผ่าแตงโมพี่น้องโอ้ยเนาะ เฮ็ดจังไหนล่ะเนี่ย โอ้ย แดดก็หนี